นกครับบับ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องคิมบับกับการดูนกที่ยังไม่เคยเล่าค่ะ
นกมาหาครับ
ถ้าบับเห็นนกอยู่ไกลๆเขาจะร้องเรียกดังมาก
มาเยอะเลยครับ
เป็นแมวที่เรียกนกจนปากสั่น
อ๋อน้อง
แต่เรื่องที่มันตลกคือ เขาจะร้องเรียกนกเวลานกอยู่ไกลๆเท่านั้น เนี่ยเวลาเห็นนกไกลๆก็จะร้องสุดเสียงแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวพี่ๆดูนะ เวลาที่นกมันเดินเข้ามาใกล้มากๆนะ
นกมาครับบับ
น้องจะไม่กล้าร้องค่ะ เหมือนกลัว นี่มาละนกค่อยๆเดินมาละ
นกมาครับ
บับก็คือเงียบกริบเลยนะคะ เราถามแค่ไหนก็ไม่ตอบค่ะเหมือนมันใกล้ไปแล้วเขารู้สึกกลัว
นกมาครับ
เพื่อนๆสังเกต เกร็งไปหมดเลยค่ะ
อุ้ย
มองอย่างตั้งใจเลยนะคะ
นกมาครับบับ
แต่ไม่กล้าเปล่งเสียงร้องออกมาค่ะ
อุ้ย
หางก็ดิกใหญ่เลยยิ่งใกล้ยิ่งกลัวค่ะ
ครับ
อยากดูนะคะ แต่ต้องเก็บอาการไว้ห้ามเปล่งเสียงออกมาเพราะเดี๋ยวพี่นกจะได้ยิน
ครับ ทำไมไม่กล้าร้องอ่ะลูก ทำไมพอมาใกล้เราไม่ร้องอ่ะ เรียกพี่นกเร็ว